ແຈ່ວໝາກເລັ່ນ ແຈ່ວປາແດກບໍ จะมาออกตลาดแถวนี้ ເປັນຕະຫຼາດສົດນີ້. ສະບາຍດີທຸກໆທ່ານທຸກໆຄົນ ຕອນນີ້ Sisouphan ກໍຢູ່ເຂດບ້ານໂພນຕ້ອງຈອມມະນີ ກໍກຳລັງຕາເວັນຈະຕົກດິນເນາະ ກຳລັງຄ່ອຍແລງ ກໍໄປຍ່າງເບິ່ງຢູ່ສະຖານີລົດໄຟລາວໄທມາ ກໍເລີຍຈະມາແວ່ ມາທາງນີ້ ມາແວ່ຢູ່ເຂດຕະຫລາດໂພນຕ້ອງຈອມມະນີນີ້ເນາະ. ກໍກາຍໄປກາຍມາກໍມີຄວາມຄຶກຄື້ນຢູ່ພາຍໃນ ມັນຂາຍສິນຄ້າຫຍັງ ແຕ່ Sisouphan ກໍຍັງບໍ່ເຄີຍໄດ້ມາເລາະມາເບິ່ງສິນຄ້າຢູ່ພາຍໃນນີ້ຈັກເທື່ອເນາະ. ກໍມື້ນີ້ກໍຖືໂອກາດໄປທາງນັ້ນ ກໍເລີຍພໍດີຈະມາແວ່ ກໍພາທ່ານຜູ້ຊົມຍ່າງໄປເລາະເບິ່ງພາຍໃນຕະຫຼາດນີ້. ກໍດຽວເຂົ້າໄປທາງໜ້າ ທາງຊອຍນີ້ກ່ອນເນາະ. ກໍເຂດນີ້ຈະເປັນເຂດຂາຍອາຫານສຸກປະມານນີ້. ເອົາເບິ່ງນີ້ ຮະ
ກຳລັງກິນເຂົ້າ
ເລີຍ ແລ້ວ <laughs> ຂໍໂທດນະ ເບິ່ງນີ້ ກໍເປັນອາຫານສຸກຂາຍ ມີຄວາມຄຶກຄື້ນເປັນພິເສດເກືອບທຸກມື້ເລີຍແຫຼະ Sisouphan ກາຍມານີ້.
ສະບາຍດີ
ຢູ່ຕະຫຼາດນີ້.
ຊົ່ວໂມງ
ໂອ້ ຂາຍຢູ່ນີ້ຫວາ? ອາແຮມ ດີວະນີ້ ງ່າຍເລີຍເນຍ.
ສຸກແລ້ວຫວາ?
ເອົາລະ ຂາຍແລ້ວ ເຮົາພໍດີມາເຈີນ້ອງສາວຂາຍເຄື່ອງຢູ່ນີ້ ມີເຈີອີກແລ້ວ ໄປຕະຫຼາດເຊົ້າກໍເຈີນ້ອງສາວຢູ່ທີ່ ດຽວຍ່າງເລາະເບິ່ງຕາມບໍລິເວນອ້ອມແອ້ມແຖວນີ້ກັນເນາະ. ໂອ້ ໜ້າກິນໝົດ.
ທັນລະ ຊື້ລະ ເອົາຫຍັງບໍ່?
ຂໍເບິ່ງແດ່ເດີ.
ສະບາຍດີ ເອົາຫຍັງບໍ່?
ໂອ້ຍ ຂໍເບິ່ງແດ່.
ອໍ
ໂອ້ ອາຫານເປັນຕາກິນ ເປັນຕາແຊບໝົດເລີຍ ອາຫານຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍຊະນິດ ກໍມີທັງ ມີເກືອບທຸກຊະນິດ ມີປີ້ງປາ ອັນນີ້ປີ້ງປາ ປາປະເພດປີ້ງ ຢາກເບິ່ງ ໂອ້ ມີຫຼາຍຢ່າງອາຫານ.
อันนี้ก็ส้มผักเป็นอาหารประเภท ลาวเฮาเป็นอ้อหลาม เป็นแจ่ว อิหยังก็ หลายหลายอย่าง บ่ฮู้ว่าแจ่วมักเล่นแจ่วปลาแดกบ่ มีหยังมีหมด ประเภทหมกปลาหมก หน่อไม้ ส้มก็มี ว่าเดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกทางโซนเบื้องนั่นก่อน
เราวันไปรับเดินไปลิ้นแต่แล้ว
ขนมเค้กนี่หยังก็มีเบิด
ว่าเป็น แล้วใส่เอาเดียว
เค้กยำจีน หมักรอด โอ้แม่นยามนี้หมักรอดก็มีเนาะ พอดีช่วงหน้า ไส้กรอก โอเค
สองแล้วเนาะ
อันนี้เป็นของหวานขนมหวาน ขนมสาคูมะพร้าวอิหยังก็มี เดี๋ยวพาทุกท่านย่างเข้าไปเลาะชมเบื้อง ฟากนี้เพิ่นจะขายเป็นประเภทเสื้อผ้า เอาไปโซนกลางนี่เลยเนาะ เครื่องประดับอันนี้ ก็จะมีผสมผสานกันสินค้าขายอยู่ภายใน
มันคือหก
มีทั้งเสื้อผ้าและก็ เครื่องใช้สอย
นี่ต้องเป็นเซตบ่
ในชีวิตประจำวันของเรา
เซตตัดหมัก
โอ้ก็กว้างเติบเลย อยู่ตลาด โพนต้องจอมมณี ก็ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เข้าเทศกาลตรุษจีนนะ ก็อาจจะมี เครื่องขายเป็น เสื้อเป็นหยัง เครื่องสิริมงคลของไปไหว้ของ ในงานตรุษประมาณนี้ ในย่างมาเบื้องนี้ก็ยังมีอยู่เป็นตลาดสดทางนี้ อยู่ทางหน้าเราจะเป็น อาหารสุก ของกินสุกมีหยังเนาะคันอยาก กินแบบสำเร็จรูปก็ไปทางหน้าอยู่ทางหน้าพุ่นที่เราผ่านมาลงมาเมื่อกี้นี้ อาจจะมาออกตลาดแถวนี้เป็นตลาดสดมีหยังซื้อ ไปแต่งกินเองก็มาเบื้องนี้ ก็ส่วนหลายก็จะ เพิ่นจะมาขายในช่วงเช้า แต่ช่วงแลงก็มีความคึกคื้นอยู่ เพราะว่าผู้คนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอย ตลาด ยามช่วงแลงกับช่วงเช้าจะเป็น พิเศษ อันนี้น่าจะขายไปหมด ก็ยังเหลือบ่หลายอยู่ร้าน มีเห็ดมีนะ ขอเบิ่งแหน่เด้อ
<laughs> เบิ่งเลย
<laughs> เออ มีเห็ดหยังก็เอิ้นนี่เห็ดขาวบ่
แม่นแล้ว
เห็ดขาวมีขะแยง เห็ดเฟือง มีปลาประเภทปลาแห้งมัน ไปเฮ็ดออหลามกินแซ่บนี่ ก็ท่านใดได้มาทางเขต บ้านโพนต้องจอมมณีเราก็ สามารถ มาแวะมาชมมาซื้อ ได้เนาะทาง ตลาดบ้านจอมมณีนี่ ขอเบิ่งแหน่มาถ่ายหน่อย
เออถ่ายซื่อๆหว่า
<laughs> เลย <laughs> ก็อันนี้เป็นประเภทเครื่องแห้งเครื่องปรุงประมาณนี้เปรียบเครื่องนี้ ก็สินค้าประเภทนี้ส่วนหลายก็มาแต่สินค้าของ ไทยหมด นำเข้ามาจากประเทศไทยหมดประเภท เครื่องปรุงประมาณซอสบอกซอสหอยเป็น น้ำมันพืช แต่ว่าผักประเภทนี้ก็มีอยู่ของลาวเรา เอาเบิ่งแหน่เด้อ <laughs> เป็นหอมเจียวนี่ของลาวของเขาก็มีหมด ก็จะประมาณนี้บรรยากาศอยู่เขตตลาดบ้านโพนต้องจอมมณี สุพรรณก็จะจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ฝากทุกท่านไปติดตามช่อง YouTube ของ Sisouphan ในด้านเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อไป ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ Sisouphan ขอลาทุกท่านไปก่อนสบายดี
คนเลี้ยงมาได้ แต่เรามาอยู่ก็ได้4 ปี 5 ปีเด้